วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 บุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภอขลุง ร่วมบริจาคโลหิตให้คลังเลือด โรงพยาบาลพระปกเกล้า ณ หอประชุมส่วนอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี
พวกเราจะโทรหาอาจารย์
วันที่ 10 พฤศจิกายน
ครูกศนคือคนที่ต้องเสียสละมากนะคะเพราะว่า
2565 โครงการอบรมพัฒนาความรู้ความสามารถ
หนึ่งการรับสมัครพวกเราเข้ามาเรียนแล้วเราต้องดูพวกเราว่าเรียนให้จบ
ด้านการใช้ Data Studio พัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัล
วันนี้เป็นกิจกรรมเริ่มแรกสำหรับการที่จะเริ่มเรียน
นักศึกษากศน.
หลายคนก็อาจจะเป็นนักศึกษาที่เทอม2เทอม 3 แล้ว
อำเภอขลุง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณหอประชุมส่วนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
สำหรับคนที่เป็นนักศึกษาตัวใหม่ของพวกนะ ตรงนี้พูดเยอะนะก็ อาจจะเป็น
ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาและจัดทำแผนการสอน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยใช้ระบบ Data Studio ในการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ และพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอขลุง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ระหว่างวันที่ 21-22 พฤศจิกายน 2565 ณ ต้นนาโฮมสเตย์ ตำบลหนองชิ่ม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นางสาวอนงนาถ เหลี่ยมฤดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองจันทบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอขลุง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมงานจังหวัดเคลื่อนที่ ตามโครงการบูรณาการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน แบบพุ่งเป้าทุกมิติอย่างยั่งยืนจังหวัดจันทบุรี ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำแดง ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 กศน.อำเภอขลุงดำเนินการจัดโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต เตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษากศน.อำเภอขลุง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ วัดวันยาวล่าง ตำบลวันยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี โดยมีกิจกรรม การถอดบทเรียน เรื่องคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต